สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 12 มีนาคม พ.ศ. 2024 จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองประจำวันนี้ณเวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา 18.00 น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 2 4U ในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่ 2 ก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ด 789 ในเวลา 20.30 น.โดยประมาณนะครับ มาดูคู่ที่ 1 ในรายการศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองประจำนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านจอมโหดนุ้ยสี่มุมเมืองหรือจอมสังหารสารรังสิตหรือสิทธิ์ครูเยี่ยมหรือโชคชัยเล็กแม่ทองใบรีไซเคิลนะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแต่ถ้าว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยนุ้ยสี่มุมเมืองที่ปทุมธานีนะครับวันนี้เจอกับทางด้านเพชรอีสานปอสถานเมืองหรือแก่นอีสานปอสถานเมืองหรือสิทธิเอกอุบลนะครับก็เป็นหลานชายแท้ๆของสถานเมืองเล็กนะครับนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีนะครับแต่ทว่าไปซ้อมที่ค่ายมวยพอหลักบุญนะครับอยู่ที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นอยู่กับเสียวุฒิพอหลักบุญนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด100 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านจอมโหดนุ้ยสี่มุมเมืองชั่งน้ำหนักได้ 100.7 ลดไป 0.7 นะครับส่วนทางด้านเพชรอีสานปอสถานเมืองนะครับชั่งน้ำหนักได้ 101 ลดไป 1 ปอนด์นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรอีสานปอสถานเมืองนะครับ ก็เป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับคล่องแคล่วว่องไวนอกได้ในมีครับเหลี่ยมตัวดีกล้าแลกกล้าสวนครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรอีสานปอสถานเมืองนะครับส่วนฟอร์มหลังนี้ยังสะกดคำว่า ชนะไม่เป็นมา2ไฟนะครับก็ไปแพ้คะแนนเพชรเตชินชลบุรีอาร์ตมวยไทยเมื่อที่ 24 พฤศจิกายน 266 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็มาแพ้คะแนนบิ๊กบอสระนองมวยไทยเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 266 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรอีสานปอสถานเมืองนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านจอมโหดนุ้ยสี่มุมเมืองกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านจอมโหดนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับเป็นมวยเข่านะครับเข่าในเหนียวแน่นแล้วก็แข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะ มั่นคงครับกล้าแลกกล้าสวนหัวใจใหญ่กว่าตับครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านจอมโหดนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับก็ไป ชนะน็อกมงดาวต่อสีเสริมนะครับเมื่อที่3มกราคม267ในยกที่2ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับแล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนเสือดำอเพชรขุนศึกเมื่อที่27มกราคม267ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านจอมโหดนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับ สำหรับมวยคู่ที่1ในวันนี้นะครับผมออกรองไปที่ เพชรอีสานปอสถานเมืองนะครับผมมองว่าอาวุธหลากหลายกว่าและก็ผิวกว่า ความเป็นมวยดีกว่าวันนี้น่าจะแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับคู่ที่1ในวันนี้นะครับผมออกรองไปที่เพชรอีสานปอสถานเมือง จัดไปอย่าให้เสียนะครับ ไปดูคู่ที่2กันต่อครับ มาถึงคู่ที่2ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสิงห์อีสานออูดอุดรหรือจอมโวสิทธิ์เชฟบุญธรรมหรือสิทธิ์ฟ้าสีทองนะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์แต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับอยู่กับเสียแขก PK และก็เสียโจโจ้ PK นะครับวันนี้เจอทางด้านฤทธิพันธ์พันดักรัตนบุรีหรือมนดำสจเปียกอุทัยนะครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์แต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยวอวังพรมนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด114 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านสิงห์อีสานออุดอุดรนะครับชั่งน้ำหนักได้115 ปอนด์ลดไป1ปอนด์นะครับส่วนทางด้านฤทธิพันธ์พันดักรัตนบุรีชั่งน้ำหนักได้114 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของนั่นฤทธิพันธ์พันดักรัตนบุรีนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสายหน้าดีตีนหลังคมนะครับวงในล็อกตีเหนียวแน่นฟันศอกแรงครับกล้าแลกกล้าสวนครับนี่คือสไตล์การชกของนั่นฤทธิพันธ์พันดักรัตนบุรีนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านฤทธิพันธ์นะครับก็แพ้คะแนนลูกกอกเพชรพอหลักบุญเมื่อที่3มกราคม267ที่จังหวัดสุรินทร์แล้วก็ไฟล่าสุดนะครับพลิกแพ้คะแนนซุปเปอร์บอยต่อสุรัตน์เมื่อที่9กุมภาพันธ์267ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านฤทธิพันธ์พันดักรัตนบุรีนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้าน สิงห์อีสานออูดอุดรกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านสิงห์อีสานออูดอุดรนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกเหลี่ยมดีชั้นเชิงดีบูดุดันครับกล้าแลกกล้าสวนครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านสิงห์อีสานออูดอุดรนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านสิงห์อีสานออูดอุดรนะครับก็ไปแพ้น็อกให้กับทางด้านสายเพชรสามารถพยัคฆ์อรุณเมื่อวันที่24ตุลาคม266ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็มาเสมอกับทางด้านคอลัมน์พรัญชัยเมื่อวันที่17ธันวาคม 2566 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ ก็วันนั้นสิงห์อีสานชนะ 1 เสียง แล้วก็ เสมอ 2 เสียงครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านสิงห์อีสานออูดอุดรนะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้าน สิงห์อีสานออูดอุดรนะครับ วันนี้น่าจะแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับ วันนี้จัดไปอย่าให้เสียนะครับคู่ที่ 2 ในรายการผมออกไปที่ทางด้านสิงห์อีสานออูดอุดรนะครับให้ไป5ดาวจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 3 ในรายการซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านบัลลังก์เงินอยุทธชัยหรือมานะชัยนะครับนักชกจากจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับซ้อมที่ค่ายมวยอยุทธชัยที่จังหวัดเลยนะครับวันนี้เจอกับทางด้านเพชรบัญชาหงทองมวยไทยยิมหรือตุ๊กแกเพชรสนพเก้านะครับเป็นมวยมาแทนรถถังอีสานหนุ่มบางกะดีนะครับนักชกจากจังหวัดเชียงใหม่ซ้อมที่ค่ายมวยหงทองมวยไทยยิมที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับวันนี้ชกกันในพิกัด120 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านบัลลังก์เงินอยุทธชัยนะครับชั่งน้ำหนักได้ 119.1 ขาดไป 0.9 นะครับส่วนทางด้านเพชรบัญชาหงทองมวยไทยยิมชั่งน้ำหนักได้ 120.9 ลดไป 0.9 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรบัญชาหงทองมวยไทยยิมนะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับดักสาดแข้งโต้หมัดต่อยแรงอาวุธหลากหลายครับนี่คือสไตล์การชกของด้าน เพชรบัญชาหงทองมวยไทยยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับก็แพ้คะแนนสิงห์เอกมัยบางมัดคลองตันเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2566 ที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดมาชนะคะแนนมัจจุราชปอพงสว่างเมื่อวันที่15นะครับโทษที15 กุมภาพันธ์ 2567 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านเพชรบัญชาหงทองมวยไทยยิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านบัลลังก์เงินอยุทธชัยกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านบัลลังก์เงินอยุทธชัยนะครับก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมดีหมัดหนักศอกสวนแรง วันนี้ เสียเปรียบเวทนะครับแต่ถ้าว่าแรงปะทะเป็นรองฝีมือดีกว่าและก็เป็นมวยในรายการครับนี่คือสไตล์การชกของด้านบัลลังก์เงินอยุทธชัยนะครับ สำหรับฟอร์มหลังของด้านบัลลังก์เงินอยุทธชัยนะครับชนะคะแนนเตียวหุยหนุ่ย93เมื่อที่7พฤศจิกายน 2566 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับแล้วก็แพ้น็อกให้กับทางด้านรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่ม TN มวยไทยในยกที่3นะครับเมื่อวันที่18มกราคม2567ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านบัลลังก์เงินอยุทธชัยนะครับสำหรับมวยคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับ ผมยังออกมวยในรายการนะครับผมชอบไปที่ทางด้านบัลลังก์เงินอยุทธชัยนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่4ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่4ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านปืนกลสจ.โต้งปาจีนหรือปอประจักษ์นะครับซึ่งเป็นน้องชายของเจ้าน่ารักปอประจักษ์นะครับหรือน่ารักสจ.โต้งปาจีนนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดภูเก็ตซ้อมที่ค่ายมวยเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับวันนี้เจอกับทางด้านตีใหญ่ทีเด็ด99หรือเพชรใหม่สอปื้มจิตนะครับนักชกจากเมืองโคราชซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ด99นะครับอยู่กับเฮียตีครับสรศักดิ์แซ่ตั้งนะครับย่านสะพานควายสุทธิสารนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด123ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านปืนกลสจ.โต้งปลาจีนชั่งน้ำหนักได้ 123.1 ลดไปจุด 1นะครับ ส่วนทางด้านตีใหญ่ทีเด็ด99ชั่งน้ำหนักได้ 123.9 ลดไปจุด 9ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านตีใหญ่ทีเด็ด99นะครับเป็นมวยบู๊นะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องดักเสียบดักแทงเตะขาต่อยหมัดแรงหลักเหลี่ยมดีธาตุทรหดสูงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านตีใหญ่ทีเด็ด99นะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านตีใหญ่ทีเด็ด99นะครับก็ไปชนะน็อกเจริญเงินบุญลันนา มวยไทยในยกที่2นะครับเมื่อวันที่21พฤศจิกายน2566ที่เวทีมวยรังสิตไฟต์ล่าสุดนะครับแพ้คะแนนเพชรเดชมวยเด็ด789เมื่อวันที่29ธันวาคม266ที่จังหวัดสงขลานะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านตีใหญ่ทีเด็ด99นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านปืนกลสจ.โต้งปลาจีนกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านปืนกลสจ.โต้งปลาจีนนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับดักเตะดักต่อยแล้วก็แข้งขวาแรงขวางหน้ายัดไส้แรงครับเก๋าเกมครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านปืนกลสจ.โต้งปลาจีนนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านปืนกลสจ.โต้งปลาจีนนะครับก็ไปชนะคะแนนเพชรสองเลราวัยมวยไทยเมื่อที่21ธันวาคม266ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ แล้วก็วันนั้นชกกับเพชรมลัยเพชรเจริญวิทย์ถูกไล่ลงในยกที่3นะครับเมื่อที่8กุมภาพันธ์267ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับก็ คู่ชกโดนไล่นะครับวันนั้นครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้าน ปืนกลสจ.โต้งปลาจีนนะครับ สำหรับมวยคู่ที่4ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้าน ปืนกลสจ.โต้งปลาจีนนะครับผมมองว่าสิ่งแวดล้อมดีหน้าเสือดีมีตัวเงินมาสู้แล้วก็เก่าเกาเกมอาวุธหลากหลายกว่าแข็งแรงแข็งแกร่งวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองได้นะครับคู่ที่4ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านปืนกลสจ.โต้งปลาจีนให้ไป5ดาวจัดไปให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ